เดี๋ยววันนี้จะพามาดู สวนบอนไซหน้าบ้านนะครับ ก็ส่วนมากก็เป็นไม้ไทยๆเนี่ยนะครับ นี่ อันนี้โมกน้ำ ดูโมกน้ำนะครับ ก็ ไม้ใกล้จบครับตัวนี้มะขามเกาะหิน อันนี้ต้นไทรใบมะดันนะครับ ส่วนนี้ก็มะขามอีกต้นหนึ่งครับ นี่ก็หม่อนหรือว่ามันเบอรี่นะครับ ต้นโพ ตัวนี้ก็ เป็นสวนป่ามะขามเพาะเมล็ดนะครับอายุก็ราวๆ2 ปี นี่ก็มะขาม ต้นหนึ่งตัวนี้ก็มะข้างหรือว่าหมากเล็กหมากน้อยนะครับ ต้นนี้ก็เป็น มะเดื่ออุทุมพรนะครับ ฟอร์มกำลังสวยเลยครับ ก็ โพขาวตัวนี้ ส่วนนี้ก็ต้นมะสังเกาะหินนะครับ อันนี้ก็ต้นโพไอ้ต้นไทร ใบมะดัน อันนี้ก็ ข่อย นี่ก็ มะขามเกาะหินอีกต้นหนึ่ง อันนี้เป็น มะขามเพาะเมล็ดนะครับ นี่ก็ตะโกกุมโก หรือว่าสวนป่า นี่ก็ใส่ใบมะดันนะครับ นี่ก็ เป็นต้น เมเปิ้ลนะครับ เกาะหินอันนี้เพิ่งเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางไปนะครับ กำลังแตกยอดอ่อน อันนี้ต้นอะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ขุดมาจากข้างรั้ว อันนี้ก็ มังค่างครับหมากเล็กหมากน้อยเกาะหินไซส์จิ๋วๆ อันนี้ก็ ต้นไทรเหมือนกันนะครับใบมะดันจิ๋วๆครับ ข้างบนนี้ก็ มังค่างครับ ส่วนด้านล่างนี้นี่จะเป็นขามเทศ แล้วก็ เป็นพวก เข็มอันนี้เข็มแดงนะครับ3ต้นนี้เข็มแดง ก็โพขาวต้นนึงครับเกาะหิน นี่ก็มะขาม อันนี้ก็เพาะเมล็ดเหมือนกันนะครับเกาะหิน นี่ก็ เข็มเหลืองครับนี่ ถัดมาก็2ต้นนี้ก็ เป็น มะขามเทศ2ต้นนะครับ นี่ก็ขุดมาเหมือนกันนะครับ ต้นนี้ก็ โมกน้ำครับบิดบิดเอี้ยวๆ ฝั่งนี้จะเป็นพวกไม้โครงสร้างนะครับ อันนี้เกล็ดปลาหมอ อันนี้ก็ชาฮกเกี้ยนนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีพวก ตอเพมหน้าจิ๋ว มะขามเพาะเมล็ด นี่เป็นมะขามเพาะเมล็ดทั้งหมดนะครับ ก็มีพวก โครงสร้างเข็ม เข็มแดง เข็มชมพูนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ อันนี้ก็มะเดื่ออุทุมพรอีกต้นหนึ่งครับอันนี้ก็ มะขามเพาะเมล็ดเหมือนกันครับสวนป่า ต่อเข็มหน้าอีกต้น นี่เพิ่ง ตัดเปลี่ยนดินไปเมื่อเช้านี้ครับพวกเพมหน้า อันนี้ก็ต้นโมกนะครับ โอเคเดี๋ยวพาไปดูภาพรวมกันครับ จะรกๆเลยนะครับ เพราะว่า ไม่มีพื้นที่จำกัด ก็ประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ เพียงเท่านี้แล้วนะครับสวัสดีครับ